มาเลย พี่เจ้า พี่เจ้ามาครับ กรรมการกลางสี่คนครับ ยืนนี่ครับยืนนี่ครับแถวตรงครับแถวตรงคุณครูมี ถ้าลงก็รถพยาบาลนะครับ
ครูสุริยงนะคะกรรมการกลางลงเลยครูสุริยง
สุริยง
ถ้าครูสาลงครูเล็กก็ลงเลยค่ะ
ครูสาจะลงใช่ไหมครับ
ถ้าครูสาลงต้องเตรียมเปค่ะ
ครูวัน ครูวันใช่ไหมครับ อ๋อไม่ใช่นะครับอ๋อนึกว่าคุณครูวันจะลง ครูจื้นมาแล้วเนี่ยตลอดเลยยูนิคอร์นเนี่ย สุภาพเป็นคนตัดสิน มาเร็ว ยูนิคอร์นช้าตลอด กรรมการกลางครับคุณครูสี่ท่านครูติ๊กมา ครูติ๊กมา พี่ คุยมาครูชีวิน โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้นี่ของครู ครูเดียว แอม
ครูแอมค่ะครูแอม
50เหรอ50ได้ครับโอเค50คนละรอบ <laughs> คนละครึ่งรอบ อายืนแถวให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ กรรมการกลาง4คนครับคุณติ๊กครบเดี๋ยวคุณเล็กจดสถิติให้ด้วย 1 2อ่ะ คุณติ๊กยัง